ตั้งเลย
ครับโอ้โหรถติดลมครับฝนตกครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เจ้าหน้าที่อบตขับรถยังไงไม่รู้ครับนี่ติดลม เออ
ยึดลงมาพ่อคอมเล่นตั้งหุ่นจังหากนี่นะ
อ่า เอ้ย เรื่องพี่น้องครับลงเบิ้งเบิ้ง
คนนี้อยู่ยนอยู่นี่อะไรเนี่ย
เอาเอาเอา รถเราไปใช้ตะขอ
กันชนกันชน เล็กเล็กกันชน
ตะขออยู่ มันใช่บ่ใช่ตอนนี้ บอบอกเดี๋ยวถามเจ้าของรถเขาก่อน
โอ้กันชนขาดได้ครับเด้อเนี่ยครับ ขึ้นหรือบ่ขึ้นมาลุ้นเบิ้งครับนี่
ฮะ อันนี้เป็นโคโยตี้เหรอ
ครับรถติดลมครับ เจ้าที่อบต
มาช่วย ไอ้รถชาวบ้าน
มาช่วยรถชาวบ้านรถติดลมครับจะว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับลุ้นดูครับลุ้นครับ
รถติดลม อยู่ร้องกระโป ทางให้ไปไม่ไป
อืม ว่าจะไง บอกแล้วทางให้ไปบ่ไปดันมานี่เออ
ทางให้ไปบ่ไปออกทางทาง
พอเรื่องมัน
โอ้ยไม่ได้รอนา รอนาคุณว่า ใช่ นี่ว่า
อ้าวอ้าวดูขึ้นไหมครับเดินขึ้นไหมครับอ้าวอ้าวโอ้ขึ้นได้เฉย ครับ
ผมไม่เรียน เบียดอย่างเดียวเว้ย